สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหยกนะคะ อัญมณีสีเขียวๆที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าเบื้องหลังความสวยงามเนี่ยเออมันมีเรื่องราวเยอะมากเลย ทั้งวัฒนธรรมความเชื่อ ประวัติศาสตร์เป็นพันๆปีเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจความหมายลึกๆของหยกกันนะคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ ก่อนอื่นต้องเออขอขยายนิดนึงนะครับว่าคำว่าหยกที่เราเรียกกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันครอบคลุมแร่สองชนิดหลักๆ คือ Nephrite อันนี้ใช้กันมานานมาก ๆ ในประวัติศาสตร์เลยครับ กับอีกอันคือ Jadeite ซึ่ง Jadeite เนี่ยมักจะมีสีสดกว่า ที่ดัง ๆ ก็คือสีเขียวจักรพรรดิจากเมียนมานั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ มีสองแบบนี้เอง
ครับ แล้วความพิเศษของทั้งคู่ก็คือ ถึงแม้ว่าจะไม่แข็งเท่าเพชรนะ แต่ว่าเออมันเหนียวมาก ก่อตัวใต้แรงดันสูงมากๆ เลยทนทานไม่ค่อยแตกหัก เหมาะเอามาแกะสลักครับ
อืม ความเหนียวนี่เองสินะคะที่ทำให้สมัยก่อนเขาเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย นอกเหนือจากแค่เครื่องประดับ อย่างข้อมูลที่เรามีนี่ชี้ไปที่จีนเยอะเลยนะคะ เหมือนจะผูกพันกับหยกมานานมาก เป็น แปดพัน ปีเลย ในยุคหินใหม่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ในยุคหินใหม่ของจีนนี่หยกเอ่อไม่ใช่แค่ของสวยงามเลยนะครับ แต่สำคัญทางพิธีกรรมมากๆ มีการทำวัตถุอย่างปี้ที่เป็นจานหยกกลมๆแบนๆนะครับ เชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์แทนสวรรค์ แล้วก็มีฉง เป็นท่อหยกสี่เหลี่ยมด้านนอก กลมด้านใน อันนี้เขาว่าแทนโลกหรือแผ่นดิน ใช้ในพิธีบูชา แล้วก็ฝังไปกับคนตายนะครับ
โห แสดงว่าตั้งแต่แรก ๆ เลยหยกก็โยงกับเรื่องชีวิตหลังความตายแล้วนะคะ พอมาถึงยุคราชวงศ์ฮั่นนี่ยิ่งแบบว่าน่าทึ่งไปอีกกับสิ่งที่เรียกว่าชุดหยกหุ้มศพ ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ เป็นการเอาแผ่นหยกเล็ก ๆ เป็นพันๆชิ้นเลยนะครับ มาร้อยต่อกันเป็นชุดคลุมร่างผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะพวกชนชั้นสูง เขาก็เชื่อว่าจะช่วยรักษาสภาพศพ แล้วก็นำไปสู่ความเป็นอมตะได้
อืม
มันสะท้อนสถานะแล้วก็ความเชื่อเรื่องพลังของหยกชัดเจนมากครับ แล้วพอมาถึงยุคราชวงศ์ชิงเนี่ยหยกเจไดสีเขียวสดจากพม่า ที่เรียกว่าหยกจักรพรรดิก็ยิ่งเข้ามาทำให้หยกยิ่งมีค่ามีราคาสูงขึ้นไปอีก
นอกจากเรื่องความเป็นอมตะแล้ว ในวัฒนธรรมจีนเองหยกมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ หยกนี่ถูกโยงกับคุณธรรม ห้า อย่างเลยนะ มีความเมตตา ความกล้าหาญ สติปัญญา ความยุติธรรม และก็ความอ่อนน้อม แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ โชคลาภอำนาจ แล้วก็เอ่อการเชื่อมต่อกับสวรรค์ด้วยครับ การมีหยกติดตัวไว้เลยเป็นเรื่องของคุณค่าทางใจ แล้วก็สถานะทางสังคมด้วยนะครับ
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราดูคือ วัฒนธรรมฝั่งเมโสอเมริกา อย่างมายาหรือแอสเท็กเขาให้ค่าหยกเจไดต์สูงกว่าทองคำซะอีก อันนี้น่าแปลกใจนะคะทำไมล่ะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่ต่างกันไปเลยนะสำหรับชาวมายาแอสเท็กเนี่ยหยกโดยเฉพาะสีเขียวๆ มันคือตัวแทนของน้ำของข้าวโพด ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นแบบว่าแก่นของชีวิตเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาก็มองว่าหยกมีคุณค่าทางชีวิต ทางจิตวิญญาณ มากกว่าโลหะแวววาว แต่ไม่มีชีวิตอย่างทองคำเราเลยเห็นเขาใช้หยกทำหน้ากากศพให้กษัตริย์ทำเครื่องประดับชั้นสูง หรือพวกเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมีค่ากว่าทองในมุมของเขา มันเกี่ยวกับชีวิตโดยตรงเลย แล้วถ้าเราข้ามไปอีกฝั่งโลกเลย อย่างชาวเมารีที่นิวซีแลนด์ล่ะคะ เขาก็มองหยกเนฟไรต์หรือที่เรียกว่าปูนามูต่างออกไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างไปอีกแบบเลยสำหรับชาวเมารีเนี่ยปูนามูไม่ใช่แค่วัตถุนะครับ แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิต เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษที่เรียกว่าทาองกา แล้วก็เชื่อว่ามีจิตวิญญาณ หรือมานาอยู่ในนั้นด้วย มีความผูกพันลึกซึ้งกับคน กับตระกูล กับผืนดินที่เป็นแหล่งกำเนิด
อืม
พวกวัตถุที่ทำจากปูนามูอย่างจี้รูปคน เฮอิทิกิ หรืออาวุธเมเรเนี่ยเลยมีความหมายมากกว่าแค่ของสวยๆ หรืออาวุธ แต่มันคือศักดิ์ศรี คือสายเลือด คือพลังชีวิตของเขาเลยครับ
ฟังดูแล้วหยกแต่ละที่นี่มีความหมายเฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งจีน เมโสอเมริกา นิวซีแลนด์ แล้วแหล่งสำคัญสำคัญของหยกนี่ นอกจากจีนกับเมียนมาแล้วมีที่ไหนอีกบ้างคะ
ก็มีที่อื่นๆอีกครับ อย่างรัสเซีย แคนาดา กัวเตมาลา แล้วก็นิวซีแลนด์เอง ซึ่งเอ่อแต่ละที่ก็อาจจะมีชนิดมีคุณภาพหยกต่างกันไป
สรุปแล้วนะคะหยกก็ยังคงเป็นอัญมณีที่มีค่ามากในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันสวยหรือหายากเท่านั้น แต่เพราะมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ค่านิยมของคนในแต่ละวัฒนธรรม มานานมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และมันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่กำหนดคุณค่าของวัตถุสักชิ้นกันแน่ เป็นเพราะความสวยงาม ความหายาก หรือว่าจะเป็นเรื่องราวความเชื่อ ความผูกพันทางใจที่คนเรามอบให้กับสิ่งนั้นๆ ซึ่งถ้าดูจากเรื่องหยกเนี่ย เราก็เห็นชัดเลยนะครับว่า เรื่องราวและความเชื่อนี่แหละ ที่ทำให้อัญมณีชนิดนี้ มันมีความหมายลึกซึ้ง แล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละที่ทั่วโลกเลยครับ